หลับหูหลับตา ยอมให้สะใภ้เข้าบ้านเปิดบ้านก้อยทาริกา กลายเป็นคุณย่าอ้าแขนรับสะใภ้มีหลานแฝดให้ ทุกคนคงคิดว่าการเป็นนักแสดงอยู่ในวงการบันเทิงนั้นสบาย ได้แต่งตัวสวยๆมีชีวิตที่หรูหราแต่ความเป็นจริงแล้วกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้น สำหรับนักแสดงหญิงรุ่นใหญ่ระดับตำนานอย่างก้อย ทาริกา ธิดาทิต ยังจำกันได้ไหม สำหรับเจ้าของบทบาทหญิงเล็ก คนแรกของละครบ้านทรายทองอย่างก้อยทาริกา ได้เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วนักแสดงสมัยก่อนนั้น ต้องดูแลตัวเองขับรถเองแต่งหน้าทำผมเอง รวมไปถึงการจัดหาเสื้อผ้าเอง เป็นสองนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนสำหรับแม่ก้อยทาริกาคุณแม่ของเอิร์นนิธิพัฒน์ผู้จัดละคร สามีของจ๊ะจิตตาภาและแม่ป๋องพิมพ์แขคุณแม่ของดีเจแมนพัฒนพลสามีของใบเตยอาสยามที่ทั้งคู่ได้มาพูดคุยกันในรายการที่มีบางช่วงบางตอน คุณแม่ทั้งสองได้พูดถึงลูกสะใภ้อย่างจ๊ะและใบเตยให้ได้ฟัง ซึ่งแม่ก้อยทาริกาได้พูดถึงเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้ให้ฟังว่า รักเปิดใจอะไรก็ได้เราง่ายๆ เป็นผู้ support ที่ดีลูกรักใคร เรารักด้วยเพราะว่าคู่เขาไม่ใช่คู่เรา เขาอยู่กันไม่ใช่เราอยู่ ทุกคนจะคิดว่าแม่ห่วงลูกชาย แต่พอถึงจุดหนึ่ง เขาก็ต้องเลือก เรามีสามียังไม่ให้แม่เราเลือกให้เลย จากนั้นเราต้องเปิดใจเพราะว่าเขามาต่างครอบครัว เมื่อเขาจะเข้ามาสู่ครอบครัวเราต้องเปิดใจให้กว้างหนักนิดเบาหน่อย หลับหูหลับตาข้างหนึ่งเราไม่รู้นิสัยเขาเขาก็ไม่รู้นิสัยเราต้องปรับตัวทุกอย่างเข้าหากัน สุดท้ายคือให้ความรัก ความเอ็นดูความเมตตากับเขาโดยไม่มีข้อแม้ฝากถึงทุกบ้าน ที่มีลูกชายไปห่วงเขา แต่เมื่อลูกรักต้องเปิดใจทุกอย่าง จะมาดึงไว้ไม่ได้ และจะเราได้เจอตั้งแต่เล่นละครและเขาก็เรียบร้อย ด้านแม่ก้อยได้สะใภ้จ๊ะจิตตภา เป็นนางเอกด้วยยากไหมแม่ก้อยบอกเลยว่าไม่ยาก เจอจ๊ะเล่นละครเราตั้งแต่แรกเขาเรียบร้อย พูดถึงหลานย่าแม่ก้อยไปเฝ้าดูหลานแฝดชายหญิงตลอด น้องโอบและน้องอารีอาบน้ำเป็นยังไงเขามีพี่เลี้ยงช่วยเลี้ยงเพราะจ๊ะเขาเลี้ยงสองคนก็เหนื่อย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ